เออ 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 เฮ้ย ตื่น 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 สายแล้ว ไปโรงเรียน บ่ไปโรงเรียน มือติด มือติด กลิ้งมาไปตกที่นอนซะเนาะ เออ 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 เจ๊ อิหยัง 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 ถืกใจอิหยังเลย เออ เป็นจั่งใด อย่ากลิ้งแฮงหลายเด้อ ตกแท้ ไอ้บัว กลิ้งพุ้น กลิ้งพุ้น กลิ้งให้พี่ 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 กลิ้งไปทางพี้ ทางพี้ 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 เห็นไหม กลิ้งไปทางพี้ เบิ่งมือ เบิ่งมือ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ไปไหน ยังบ่ฮอดไส ถิ่มหัวลงนี่เหรอ ตดไหม ตดไว้ผู้บ่าว จะ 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 ตก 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 จ๊ะเอ๋ อะจ๊ะเอ๋ เฮ้ย เสียงอะไรอะ คือค้างคือแท้ หึ มักแท้ล่ะเกาหัวนี่ มักบ่ อีคิ้วโคตรดกอะ คิ้วดกดก ดกแฮงแฮง ดกจั่งซี้ผู้สาวมักเด้ ผู้บ่าวมักเด้นี่ ไปหาโกนคิ้วถิ่มเด้อ เวลาหน้าสดมันสิคือผี เข้าใจบ่ เฮ็ดปากจั่งซี้อะ คือนิ่งอะ ม่วนติ เกาหัวให้ม่วนติ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ บ่ยิ้มเลยวะ อ้าว ยังมีลมหายใจอยู่ เย้ เออ เออ สู้ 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 เออ มาขึ้น เกาหัวน่ะมักมัก อิหยัง เฮ้ย หนักเหรอ มาแล้วเกาหัวบ่ เดี๋ยวอาเกาให้ เกาแล้ว โอ้ เยี่ยวบ่ ฮะ เยี่ยวบ่ อีหล่าเยี่ยวบ่ กำลังตื่นนอนครับวันนี้ ใบบัว มีหาประวานเปล่า ขี่ช้างบ่ หล่าไปขี่ช้างบ่ ไปขี่ช้างนำกันบ่ ฮะ ไปขี่ช้างนำกันบ่ เฮ้ย เฮ้ย เห็นกล้องแล้ว เห็นกล้องแล้ว เฮ้ย คือปิดกล้องไว้ซั่นล่ะ เฮ้ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ FC นะ อิหยัง ลูฟี่ มักเบิ่งบ่ลูฟี่ เบิ่งยังบ่เป็นดอกน้อยจั่งซี้ นอนเลย นอนเลย นอน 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 มานอนน่ะ นอนลง เออ หลับไปเลย หลับไปเลย ยี่หานอน เอาเลย สะใจแฮง นอนลงไม่ว่า อิหยัง คือหัวคือแท้ เอาแล้ว โอ้ย ตีนอาแล้วทีนี้ เออ เฮ้ย อะไรวะ เออ ไปไสเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้รับไปให้รับ เอาอีกแล้ว ก้มเบิ่งอีก นอนคักเนาะ เฮ็ดหน้า นอนคือ คือ คือบ่ นอนคือ คือ เออ ขอไปครับ สูดขี้ดังนะครับ น้ำมูกมันไหล คลิปนี้ฝากติดตามกดไลค์ให้ช่อง SOMCHAI ELE ครับ สวัสดีครับ เอาอย่าง